สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเล่าข่าวยามบ่ายทางสวทตรัง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์กันนะคะ อยู่กับจันเจ้าน้องบ่าวเอกแล้วก็ทีมงานสวทตรังกันในช่วงบ่ายดีๆแบบนี้ค่ะวันนี้นะคะก็ยังคงมีเรื่องราวที่น่าสนใจนะที่นำมาพูดคุยคุณผู้ฟังได้ฟังกันนะคะ แต่ว่าเรื่องแรกที่จะต้องมาพูดคุยกันก่อนนั่นก็คือเรื่องของการเตรียมตัวเอง เตรียมความพร้อมนะคะสำหรับการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรค่ะในวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ พฤษภาคมที่จะถึงนี้แล้วนะคะ ซึ่งอย่างแรกที่เราเตรียมความพร้อมตัวเองได้นะคะ ก็คือการนำหลักฐานที่สามารถใช้แสดงตนในการลงคะแนนเลือกตั้งได้ค่ะก็อย่างแรกเลยนึกถึงบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ สามารถที่จะไปยืนยันตัวตนเพื่อทำการเลือกตั้งได้ ซึ่งบัตรประชาชนที่หมดอายุก็สามารถใช้ได้เช่นกันค่ะ หรือว่าจะเป็นบัตรหรือหลักฐานที่หน่วยงานของรัฐเนี่ยออกให้นะคะ มีรูปถ่ายของเราแล้วก็มีเลขประจำตัวประชาชนเนี่ย สิบสาม หลักด้วย และสุดท้ายค่ะ สำหรับความทันสมัยของแอปพลิเคชันนะคะ ที่คุณผู้ฟังสามารถที่จะนำหลักฐานที่เปิดผ่านแอปพลิเคชันของหน่วยงานรัฐอย่างเช่นไทยดีนะคะ ดี แอล ที คิว อาร์ License นะคะ ไปแสดงตัวตนนะคะ ให้กับเจ้าพนักงาน เอ่อ หรือว่าเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้งเนี่ยได้ดูด้วยในก่อนการเลือกตั้งนั่นเองนะคะ แล้วก็ที่ต้องทำความเข้าใจนะคะ นั่นก็คือบัตรเลือกตั้งค่ะ บัตรเลือกตั้งของเราคุณผู้ฟังมีสองใบด้วยกันสำหรับการเลือกตั้งในครั้งนี้นะคะ อย่างแรกค่ะ เป็นบัตรเลือกตั้งใบสีม่วงนะคะ เป็นการเลือกคนที่เรารักค่ะ ก็จะเป็นหมายเลขนะคะ ของผู้สมัครที่เราชื่นชอบหรือว่าเรามีความสนใจในบุคคลนั้นนะคะ ก็ไปจำหมายเลขของคนคนนั้นเนี่ยมานะคะ เพื่อที่จะไปเลือกในใบสีม่วงเลือกคนที่รักนะคะ ใบสีม่วงเลือกคนที่รักนะ แล้วก็ลักษณะของบัตรดีก็คือการกากบาทนั่นเองนะคะ ทำเครื่องหมายกากบาทค่ะ แล้วก็นี่นะคะคุณผู้ฟังคะ บัตรสีเขียวเป็นใบที่สองนะคะ ก็จะเป็นบัตรเลือกตั้งประเภทเลือกพรรคที่ชอบค่ะ ก็จะมีหมายเลขพรรคตาสัญลักษณ์ของพรรคชื่อพรรคนะคะ อยู่ในใบสีเขียวค่ะ รับรองว่าไม่สับสนกันอย่างแน่นอนนะคะ ก็สามารถที่จะเลือกพรรคที่ชอบได้นะคะ ตามความสนใจตามความรักของแต่ละคนนะคะ ก็จำเอาไว้นะ บัตรเลือกตั้งมีสองใบสีม่วงแล้วก็สีเขียวด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ สามารถที่จะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาในวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ด้วยนะคะ ก็มาย้ำเตือนคุณผู้ฟังกันเนาะถึงการเตรียมความพร้อมนะคะสำหรับการไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งในครั้งนี้ ใบสีม่วงเลือกคนที่รัก ใบสีเขียวเลือกพรรคที่ชอบนะคะ